ดอกอะไรรู้ไหมมีใครรู้ไหม นี่ นี่เขาแต่ไหม
No.
菜の花 <laughs> เดี๋ยวปิดหูก่อน นี่ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าดอกนาโนฮานะ แต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าผักกาดกวางตุ้ง สวยจังเลยค่ะนี่สวยโทโรดาเมนะนี่家持って帰って花瓶の中に重ねてますจะเอากลับบ้านไม่ได้เอาไปแกงนะคะ เพื่อนๆไม่ได้เอาไปทำอาหาร แต่จะเอาไปใส่แจกันประดับที่บ้านค่ะ
お前取ったらダメじゃない？
うん、花瓶の中入ります。สวยไหม <laughs> วันนี้มีช่างภาพ สามีคือช่างภาพค่ะวันนี้ วันหยุดสามีก็หน้าที่ก็คือพาภรรยามาเที่ยว พอแล้วเนาะอย่าเด็ดของเขาเยอะ อันนี้คือเขาไม่มีเจ้าของนะคะ คือเขาอยู่ตามข้างทางเขาไม่ได้ปลูกนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นคือเขาออกเอง ก็จะเอากลับบ้าน เห็นเขาบอกว่าเขาเอาไปทำอาหารทานได้ แต่ว่า Maruko ไม่ทำค่ะ เพราะว่าที่บ้านสามีเขาเข้มงวดเขาไม่ให้เอาไปทำทาน ก็ถ้าอยากจะทานก็ต้องไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้เราเด็ดไปใส่แจกันที่บ้านเฉยๆค่ะ 一輪でもいいですか？一輪取ってくれる？いいですか？めっちゃ綺麗よな。我慢できないわ、もう一輪。ごめんなさいね。わ、めっちゃ綺麗。香りもいいだし。こっちも綺麗よね。違うところに行きますよ。
うん、行きましょう。もうダメダメ。
わかったわかった。もう一輪だけ。もう一輪だけ。綺麗なもう一輪だけ。これだな。はい。すいません。ありがとうございます。
持って帰りますเอาเจ้ากลับบ้าน เพื่อนๆคะ วันนี้ Maruko ก็แวะ พามาดูดอกซากุระซึ่งบานเต็มที่แล้ว แล้วก็ เก็บดอกกวางตุ้งไปใส่แจกันที่บ้าน ไปกลับบ้านกันค่ะ ไปไป 桜見に行きます。 <laughs> 皆さん、桜咲いてますよ。ここは桜です。桜。鳥取これから桜咲いてます。めっちゃ綺麗です、花。わー、すごい綺麗。
My friends and I, we like to wake up in slow.
こちらも綺麗です。
Think about the things we'll never do.
うわ、ピンクの桜。
Talk about the ocean, but never use the lotion. It's not like I got anything to lose. One day I saw a painting, then you started dating. Maybe you should hang me out to dry. 4 years ago you gave me a little explanation of how you don't know how to say goodbye. I never thought of you as being very cool, but you made me a fool. You broke my heart at school.
My friends and I, we like to wake up in slow motion, think about the things we'll never do. We'll talk about the ocean, but never use the lotion. It's not like I got anything to lose.
เดี๋ยวเราจะเอาดอกอันนี้ค่ะ 菜の花 ก็เอาดอกกวางตุ้งเนี่ยเอามาจัดแจกันกัน ก็เหมือนที่บ้านเหมือนที่อันนี้ยายเขาจัดไว้ก็ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เราไปใส่ แจกันกันค่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาจัดแจกันกันค่ะ ก็ อันนี้ก็ Maruko ได้ถ้วย หรือว่าเขาเรียกว่าแก้วขวดแก้วนะคะที่ตกแต่งไว้แล้วแล้วก็ขวดน้ำเพื่อที่จะไม่ให้ดอกไม้เขาเหี่ยว ก็ จะทำการใส่แจกัน ก็นี่ค่ะ ที่เราเก็บดอกไม้มาก็ เราก็ จัดกัน Maruko จัดไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ว่าเห็นเขาดอกเขาสวยดี ก็เลยอยากจะเอามา ใส่ที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกแบบนี้ ดอก ที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าดอกซึบากิ แต่ว่าภาษาไทย เอ๊ะที่เมืองไทยเขาเรียกว่าดอกอะไร Maruko ก็ไม่รู้จักนะคะ ก็ใส่ใส่ไป ใส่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 ไป สวยดีอันดอก ใส่เป็นคนที่ไม่พิถีพิถันเท่าไหร่นะคะ ก็เห็นก็สวยดีก็เอามาใส่ นี่ ก็ ตัดมายังไงก็ใส่อย่างนั้นใส่น้ำเข้าไปนิดหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้เขาเหี่ยวเท่านั้นเองค่ะ เมื่อกี้เห็นดอกซากุระสวยมาก แต่ก็ไม่กล้าเด็ดเพราะว่าดอกซากุระเนี่ย ค่าฝุ่น มันเยอะก็ ฝุ่นเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็สวยดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหม สวยดี <laughs> นี่ก็เหลือดอกสุดท้ายก็เอาตรงไหนดี เอาตรงไหนดีอ้าวเสียบๆไป ก็น่าจะอยู่ได้สักประมาณ1อาทิตย์อะค่ะ สวยแล้วเห็นไหม แค่นี้ก็สามารถที่จะเอามาประดับที่บ้านได้ นี่ไง แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ ก็ตกแต่งที่บ้าน สวยงาม โอเคค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม Maruko ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามให้กับกัน Maruko ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
One day I saw a painting, then you started dating. Maybe you should hang.